เขามีความคิดที่จะจัดการยังไงกับเรื่องมือที่สาม เขาจะจัดการยังไงกับเรื่องมือที่สามของเขา The Emperor ไพ่ใบใหญ่เลย มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากว่า เขาสามารถควบคุมได้สถานการณ์ สามารถควบคุม คนทั้งสองคนนี้ได้ นะคะ ทั้งเราและบุคคลที่สามเขาสามารถควบคุมได้เขารู้สึกอย่างนั้น The Emperor ขึ้นมา Devil กิเลสตัณหาที่มี เขาลุ่มหลงค่ะ เขาไม่ได้รักนะ สามดาบด้วย ถ้าจะให้เลือกตอนนี้คือเลือกไม่ได้เลยว่าจะอยู่กับใคร ถ้าต้องเลือกหนึ่งคนนะคะ รักสามเศร้าแน่นอน เพราะคุณทั้ง Devil ทั้ง The Lover ขึ้นมานะคะ ยังเลือกไม่ได้ รักทั้งคู่ ความถูกต้อง แต่มันไม่ถูกใจ เห็นไหม ตอนนี้ตัวเขาเองยังเลือกไม่ได้เลยค่ะ ยังสับสนกับตัวเองอยู่ มันรักทั้งคู่ เรียกว่าหลงได้ไหม อีกฝั่งหนึ่งดูหลงอ่ะ เขาดูลุ่มหลงเนี่ย Devil นะคะ ลุ่มหลงในกาม ความถูกต้องแต่มันไม่ถูกใจ จะจัดการยังไง จริงๆเขารู้แหละว่าเขาต้องเลิกกับอีกฝ่าย แต่ตอนนี้มันยังไม่สุดใจ มันยังขอไปต่อหน่อย เพราะเขารู้ดีว่ายังไงเขาก็ต้องกลับคืนรัง รู้ดีว่ายังไงก็ต้องกลับมาตุยที่รังเหมือนเดิม แต่ตอนเนี้ย ขอใช้ชีวิตก่อน ขอหลั่นล้าก่อนเห็นไหม ไปนู่นที ไปนี่ที อยู่กับเราที อยู่กับคนอื่นที เขารู้ว่ายังไงเขาก็ต้องคืนกลับรัง เขารู้ว่าสุดท้ายแล้วยังไงเขาก็ต้องเลิกกับมือที่สาม แต่ตอนนี้มันยังหยุดตัวเองไม่ได้ ตอนนี้มันยังอยากมีความคิดที่อยากจะไปต่อ นะคะ เนี่ย เห็นไหม และเขาเป็นอย่างเงี้ย แล้วเรามาจับได้อะ เขาก็มีความกังวลนะ มีความกังวล มีความคิดมากว่าเราจะเอาคืนเขาหรือเปล่า มีความหึงหวงเล็กๆในใจอยู่ นะคะ เดท บทสรุปของความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนนี้ สุดท้ายแล้วเขาต้องเลือก เราหรือไม่ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาน่ะ ถ้าเขาขอเรามีสองคนได้เขาขอแล้ว ถ้าเขาขอมีภรรยาสองคนได้ขอแล้ว ถ้าเขามีสามีสองคนได้เขาขอไปแล้วนะคะ อยากอยู่แบบนี้อยากอยู่กันแบบสามคนผัวเมีย แต่เราไม่ยอมไง เราไม่ยอมจึงต้องทำให้เขามีความรู้สึกว่า ไม่กล้าจะมาขอหรอก ไม่กล้าจะมาพูดหรอก ดูท่าทางดูท่าทีเราแล้วเนี่ยเราโกรธมากๆนะคะ เราโกรธมากๆ และเขามีความคิดว่าเราจะถอยออกไปด้วยซ้ำ เลือกเราเหมือนเดิมค่ะลูกดวง ไอ้สิงโตตัวใหญ่ไอ้คนดื้อๆคนเนี้ย สุดท้ายแล้วไปไม่พ้นเราหรอกค่ะ การจัดการกับความสัมพันธ์นี้ บทสรุปแล้วเขาต้องเลือกนะคะ ถึงจะมีความลังเลโลเลมากแค่ไหนก็ตาม เขาจะกลับมาหาเราแบบ 300% และกับอีกคนนึงนั้น Judgment ค่ะเข้าไป กับอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเขาจะ เนี่ย สุดท้ายก็ทิ้งนะ สุดท้ายก็ทิ้งนะคะ คนของเรามันขึ้นเจ็ดดาบ ก็คือคนในความลับอะ สุดท้ายก็โดนเทค่ะ โดนเทโดนทิ้ง คนของเรากลับมาหาเรานะคะ